นี่จะแฟนคาราบาวแฟนคาราบาว
เฮ้ยแต่เพลงของคาราบาวเนี่ย
เริ่ม
ครับ
หลังๆผมเฉยๆนะ
มัน
คือ
เออ
แกมี
กินเบียร์หรือกินเหล้าแล้วฟังโอเคแต่รุ่นแรกๆผมชอบไอ้พวก ไม้ไผ่ใบไผ่
โอ้ไม่ไป
อืมอ๋อใช่พี่ใช่
อะไรยุคนั้นมากกว่านะ
ขลุยอะไรพวกนั้นอ่ะ
คุยผิวคุยผิว
มันมี เรื่องราวกว่า
ลุงขี้เมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หลังๆเนี่ยนายแอดก็ได้สูตรไง
มัน
อ่า
แกก็ใส่ไปในสูตรเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นสาวเบียร์ช้างสาวบาวแดง
อืม
<laughs> แกก็ลุย
ช่วงหลังๆ
แต่
ไปเรื่อย
ไม่ค่อยมีพลัง
ว่าเราต้องยอมรับว่าแกอัจฉริยะนะฮะ
แกเก่งนะ
ค่ะ
ขนาดชมฟุตบอลโลกไม่มีโฆษณาเนี่ยยังแต่งเป็นเพลงได้เนี่ย
ผมเคยเมื่อก่อนผมรู้จักพี่แตงโมเป็น PR ให้ค่ายเพลงที่คาราบาวสังกัดเนี่ย
คนไม่ปกติ ครับ ครับผม
ปรากฏว่าผมบอกเฮ้ยพี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทำเพลง
ฮะ
เชียร์เบียร์ช้างอะไรวะ
อ่า
เออแกก็บอกเออเดี๋ยวบอกพี่แอด ภาพเดียวออกมาเป็นเพลงไอ้เนี่ยร้องเพลงปลูกเหล้าเราจะสู้เพื่อวันใหม่อ่ะ
อะไร แกได้ขนาด
แกได้ขนาดนั้นนะผมแบบเฮ้ยอัจฉริยะแล้วว่ะ
แกบอกว่าแก เปิดหนังสือพิมพ์มาเนี่ยข่าวไหนก็แกเขียนเพลงได้หมดแล้ว
ผมประชดนะเว้ย
<laughs>
<laughs> ไม่แล้วพอทำออกมาจริงๆมันเพราะ
มันเพราะ
มันเพราะ
ค่ะ
บอกแล้วไม่ธรรมดาแอดคาราบาวลืม
สุดยอดนะฮะ
ลืมไปค่ะหนังคาราบาวอุ๋ยนนทรีเป็นโปรดิวเซอร์
อุยโนซีเป็นโปรดิวเซอร์ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อ้มูลครับ
โอ ครับ
รู้ว่าเบนไม่ใช่คนเลวตอนระเบิดสนามกีฬา
ตอนนี้แบทแมนอ่ะ
อ๋อรอให้ร้องเพลงชาติจบแล้วค่อยระเบิด
เออ
อ๋อ
มันกลัวเด็กตายเฮ้เด็กมัน
โอ้
อ๋อเหรอ
ร้องอยู่ อะไรเงี้ย
ล่ะ
แต่นักฟุตบอลตายทั้งสนามเลยนะ <laughs> นี่มันดีแล้วเหรอ
มัน มันดีเหรออย่างนั้นนะ
<laughs> ผมว่า Return Jumanji น่าติดตามกว่าคาราบาวเยอะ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 
อ่า
มีอะไรให้ดู
ยอมมี่
แล้วแต่มุม
ครับ
เอ๊ะโทษทีตอนนั้นเสียงเพลงเสรีภาพนี่สุรศรีผาธรรมทำป่ะ
มองแล้วแต่มุมมอง น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่
ใช่ไหมที่แบบทุกคนต้องเดินมาอย่างเงี้ย
สุนทรีศรีผาธรรมที่
เออต้องไปหามาดูเชื่อใครมาดูแล้วเป็นแฟนคาราบาวนะตลกมาก
ซีดีเต็มบ้านเต็มเมืองครับมีซีดีเต็มเลยขายอยู่ในกระบะ
จะขำสุดๆเลย เดินมาพร้อมกันแล้วก็ร้องเพลงอ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ทำสับมือเสมอ
เขาแต่งเพลง
มันเป็น musical เปล่าพี่
ใหม่ให้หนังด้วยนี่ใช่ไหมเขาแต่งเพลงไหนให้หนังด้วย
มันเป็น musical ไหมใช่
อ่าใช่ใช่ไหม
เพราะว่ามีเพลงแทรกอยู่ตลอดเวลา อยู่ๆก็ร้องกันอ่ะ
คือจริงๆไม่ได้อะไรหรอก
ชอบนะ
ก็จะเน้นเรื่องเพลงใหม่ของคาราบาวนี่แหละ
อ๋อ
ตอนนั้นมีเพลงนี้ด้วยใช่ไหม
อ่ะ โจได้แก้มือจาก Inception ที่โดนทอมฮาร์ดี้แย่งซีนไป
ที่โดนทอมฮาร์ดี้แย่งซีน
อ๋อโจเซฟกอร์ดอนเลวิตอ่า
กลับมาเกิดสุดๆในบทเจ้าหน้าที่เบลคนั่นน่ะจริงเหรอ
ครับใช่
Inception โดนขโมยซีนเหรอ
เหรอ
อืมก็ยังเด่นอยู่นะ
ผมว่าถ้าโดนขโมยซีนไม่ใช่ทอมฮาร์ดี้ขโมยซีนนะเพราะทอมฮาร์ดี้ก็ไม่ได้เด่นมาก
เออ ซิลเลียนเมอร์ฟี่มากกว่า
ไอหมอเนี่ยนะจริงๆถ้าใครชอบนะ
เออ ครับ
ต้องไปดูซีรีส์นะคุณชอบดูซีรีส์ใช่ไหม
ซีรีส์ตลกเฮ้
อ่า
ซีรีส์ตลกไอ้ Third Rock from the Sun อ่ะ
โหโคตรฮาเลยอะ
ไอ้
อ๋อ
จอห์นลิทกาวเล่นนะจอห์นลิทกาวเล่น
นี่มันอัจฉริยะ อัจฉริยะตั้งแต่เด็กแล้วคือมันเล่น
อ่า
ครับ
บทตลกได้แบบ ผมชอบมันมากกว่าไอ้วิลสมิธอีกอะ
ทั้งกลุ่มเนี่ยมันฮามากไอ้กลุ่มมนุษย์ต่างดาวเนี่ย
อืม เออมันเป็นมนุษย์ต่างดาวคุณไม่เคยดูเลยใช่ไหม
ฮามัน ฮาเลย
คุณไปหาดู Third Rock from the Sun
โดย Love Me If You Dare
เออโอ้โหฮาฮาแต่ไอ้เธอล็อกจะเก่านิดนึง
อืมก็ไม่เก่าอะหาดูได้อยู่แต่
จอห์นลิทกาวเล่น นะ
อ๋อ
สุดยอดสุดยอด
เคยดูตอนเป็นเด็กเรื่อง I Ten Things I Hate About You
อ่า
เออ
อ๋อ
แล้วเรื่อง Little Angel ใช่ไหม
น่าจะใช่ฮะ
Little Angel ที่มันตอนจบมันไปยืนโบกอย่างเงี้ยแล้วแบบขอเทวดาให้มาช่วยปาบอล
พี่ต่อเห็นภาพเลยอะ
ตอนแรกผมยังงงเลยผมไอ้โจเซฟเราก็ไอ้โจเซฟนี่มันไข่วะอ๋อพี่ชายผมว่าอ๋อไอ้เด็ก
เออ
Third Rock from the Sun เนี่ยฮะ
เออ
เด็ก Third Rock ก็มันฮามากเลยนะ
เฮ้ยมันตอนนั้นมันฮามันฮาแต่เด็กแล้วไอ้เนี่ย
อ๋อ
อ่ะนี่คือ SMS ช่วงแรกนะครับส่งมาได้อยู่นะ
ค่ะ
ครับ
4642200 นะครับร่วมชิงรางวัลกับเรานะความเห็นหรือว่าแจม
อืม
super มาเล่นเกมมาท้ายรายการก็ได้ครับแต่ตอนนี้
ครับ
อภินันท์พร้อมแล้วไป Now Showing ครับ
ครับ
เอ้ไม่ใช่สุรศรีพาทำเหรอหรือสุรศรีพาเป็นโปรดิวเซอร์ป่ะ
ครับผมนี่คือหนังที่อภินันท์ไปดูมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรัก7ปีดี7หนงานเรื่องใหม่จาก GTH ที่ใช้ผู้กำกับถึง3คนนะครับทำในวาระครบรอบ7ปี
ครับอืม
GTH แต่ฉายเมื่อ
ครับ
GTH ผ่านไปแล้ว8 ปีเต็มนะครับอ่ะ
8 ปี <laughs> อ่าฮะ
มันยังไงอภินันท์ภาพรวมของหนังเป็นยังไง
ก็ โอ้ถ้าให้ดูภาพรวมของ GTH ในรอบ 7 ปีที่ผ่านมาหนังเรื่องนี้ก็ถือว่ายังอยู่ใน comfort zone อยู่เหมือนเดิมนะฮะก็สไตล์เดิมๆคือ feel good เน้นความรู้สึกดีเน้น
ครับผม
ความซาบซึ้งประทับใจแบบ ไม่ลุ่มลึกมาก
ครับผม
อืม
3เรื่องนี้เขาให้น้ำหนักเท่ากันหมดเลยไหมเพราะบางทีเนี่ยหนังไอ้แบ่งย่อยๆย่อยๆอย่างนี้เนี่ยเขากระจัดกระจายนะบางเรื่องก็ให้แบบนิดเดียวบางเรื่องก็ให้ยาวหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อคือค่อนข้างเท่าเทียมนะฮะคือความยาวอ่ะ
ครับผม อ่า
แล้วมันยาวมากเลยนะหนังเรื่องนี้ก็
แต่ละเรื่องเหรอ
126นาทีทั้งหมดอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
126ก็แบ่งไปคนละสะ1/3อ่ะ
ครับผมไว้ประมาณ40นาทีได้นะ
อืม ใช่ใช่ก็คือแต่ละเรื่องยาวเท่าๆกันฮะไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันแต่ว่าน้ำหนักของเรื่องอาจจะแตกต่างกันไป
อ่ะ ว่าไปทีละเรื่องแล้วกัน
อ่า
เรื่องแรกคือ14คนกำกับคือกอล์ฟปวีนเป็นยังไงครับ
14 กอล์ฟ อ่า ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรนะฉีก character ที่เคยทำเขาเชี่ยวทางหนังสยองขวัญหนังผี
คือเรื่องแรก
ค่ะ
หนังอะไร
ทำบาร์ดี้ศพ 19 มา
อ่าใช่เออ
อ๋อ
ครับ
แล้วมาถึงเรื่องนี้มันเป็นคล้ายๆแบบ comedy แบบความรักวัยรุ่นนะฮะก็
อ่าฮะ
ถือว่าทำได้ดีผมค่อนข้างชอบเรื่องนี้นะ
เพราะว่าอะไร
มันมีความลงตัวมากที่สุดในแง่ของอารมณ์อะ
อ๋อ
อารมณ์ความตลกขบขันความเนื้อหาสาระที่สะท้อน
ครับ
วิถีชีวิตของวัยรุ่นร่วมสมัยได้ดีอย่างเช่นการเล่นกับ
ครับ ซ้ำ
Facebook การอะไรต่างๆเนี่ย
อ๋อ ซ้ำซากไหม
คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่เนื้อหาอะไรใหม่เลยนะฮะเพียงแต่ว่ามันมาใส่แบบสีสันหรือลูกเล่นอะไรมันดูมันเทรนด์มันทันสมัยดีเท่านั้นเอง
ฮะ ครับผม
แต่พูดถึงว่าไอ้เนื้อหาจริงๆมันก็พูดเรื่องการให้ความสำคัญกับคนใกล้ตัวการให้ความสำคัญกับคนที่สำคัญกับเราจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงก็เนื้อหาเดิมๆอ่า
45 นาทีน้อยไปหรือว่ามากไปสำหรับหนังเรื่องนี้
โอ้45 นาทีก็ ไม่มากไม่น้อยนะสำหรับผมเพื่อมันดูเพลินไง
กำลังดีใช่ไหม ครับผม
แค่มันดูเพลินอย่างเดียวเออมันได้ตลกได้ยิ้มได้อะไรไปกับเรื่อง
ครับ ตัวละครหลักก็คือ2ตัวนี้นะครับน้อง
ใช่ครับคุณก้าวกับน้องปันปัน
น้องปันปัน
ครับผมเล่นดี
อืม
น้องน้องแกจับจริงๆเหรอ
เล่นดีไหม จับจริงๆจับจริงๆ
เออ
ตัวละครในเรื่องยังบอกเลยอุ้ยจับจริงๆเหรอนะ
คือเสน่ห์ของหนังมันน่าจะอยู่ที่ตัวละครอ่ะมัน
ครับ
อยู่ในช่วงวัยรุ่นแล้วมันก็มีความน่ารักน่าชังในแบบตัวเองก็เป็นดาราของ
ก็คือเลือกมาได้ถูกต้องตาม
วัยรุ่น
นี่
เรื่อง
character แล้วเป๊ะ
ตอบโจทย์ช่วงชีวิตนั้นได้ชัดเจนไหม
ใช่ครับใช่ใช่ได้ฮะได้
ได้ไหม อธิบายได้นะครับต่อมาอีกหนึ่งช่วงนะครับ
อืมคือ หนึ่งช่วงคือ21 ถึง 28
21 28กำกับโดย
คุณ
คุณปิ๊งมา
ปิ๊งอดิศรตรีสิริเกษม
ครับผม
ค่ะ
จากรถไฟฟ้า
โอ
แสดงนำโดยซั
เลือก
้
นนี่สุวรรณเมธานนท์และ
ได้ยัง
ใช่
ก็คริสหอวังนะครับ
สว่าง
คือหนัง เรื่องที่สองนี่คือผมรู้สึกว่ามันเบาที่สุดแล้วเบา
อยู่กับไฮโซหน้าหม้อหรือนักร้องเสลอนั่น
เป็นยังไงมันพูดถึงเรื่องอะไร
หวิวเลยคือมันพูดถึง คู่นักแสดงคู่ขวัญคู่หนึ่งอ่ะซึ่งเคยโด่งดังจากหนังจากการเล่นหนัง
ครับผม
ก็ถ้าคนเก่ามัน
เรื่องหนึ่ง
work
แล้วก็แยกย้ายกันไปเพราะว่า
เจมีคนใหม่แล้วนะ
ความรักมันแตกร้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่าฮะ
อีกไม่รู้กี่ปีต่อมามันมีโปรเจกต์ภาคสองของหนังเรื่องนั้น
ครับ
ไอ้ผู้หญิงเนี่ยยังยึดติดอยู่ว่าตัวเองจะต้องกลับมาดังให้ได้
ครับผม
ส่วนไอ้ตัวผู้ชายเนี่ย ก็ไปเป็นอะไรนะเป็นการ์ดของ
เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล
เจ้าหน้าที่ของ
อควาเรียม
โอโคเรียม
ครับผม
แล้ว ตัวผู้หญิงก็ไปวิงวอนบอกว่าเออมาเล่นหนังด้วยกันเถอะเพื่อจะได้กลับมาดังด้วยกันอีกครั้ง
อ่าฮะ หนังเล่าแบบสลับไปสลับมาระหว่าง อดีตที่ประสบความสำเร็จกับปัจจุบัน
อ่าฮะ
ไม่ดีเหรอคุณรู้ดูมีจังหวะในการเล่าที่
เออ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรอะมันเบามากคือ
ฮะ
มันก็แค่เรื่องของคนที่แบบ
อ๋อ
ทะเลาะกันแล้วอยากจะกลับมาคืนดีกันเท่านั้นเองอืมแล้วไอ้พูดถึงที่สุดแล้วผู้ชายก็โดนบังคับด้วย
ครับผม ครับผม อ่
<laughs> ไกลๆให้กลับมา
าหนังเหมือนกันครับหนังยาวไปไหมทุกเรื่องได้เท่ากันเรื่องนี้
เออเรื่องนี้ผม
ควรจะเหลือสัก 20 นาทีพอไหม
ใช่ใช่ผมคิดว่าเรื่องนี้ควรจะลดลงกว่านี้หน่อยหนึ่งในความรู้สึกนะเพราะ
อ๋อ อ่ะ
แต่ก็ได้คริสหอวังลงว่ายน้ำตลอดมันก็น่าจะยาวนะ
มันเยินเยอะ
เล่น
ผมว่า
คือ
ไม่นิดเดียวครับพี่
เอาไว้นิดเดียว
ใช่
ไม่นิดเดียวครับคนที่ว่าเยอะคือซันนี่
เหรอ งั้นควรจะสั้นนะควรจะสั้นนะ
จริงเหรอเพราะว่าเคยถ่ายโฆษณาพี่ซันนี่แต่พี่ซันนี่ไม่ยอมลงน้ำเพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
คือ คือ ซันนี่นี่อยู่ในน้ำเยอะกว่าพี่จะดูไหม
เลือกได้ยัง
อ่า
ครับ
โอเคผ่านนะผ่านนะอันนี้ผ่าน
ไฮโซหน้าหม้อ
เรื่องต่อไปเรื่องที่ 3
เรื่องที่สาม
เรื่องที่สามนี่นิชคุณอืม
42.195 นิชคุณกับคุณ
นี่
จริงๆนะ
สุขวัญ
อ่าฮะ
ฉันเลิกดีกว่า
เป็นยังไงครับ
มีคำถามมากว่าการแสดงของนิชคุณเป็นยังไง
ว่าคุณเลิกคิดอะไรเซ็งๆ
อ่ะฮะ
ก็
สักที
เอาให้
จะเหนื่อยแค่ไหนพรุ่งนี้ก็วันใหม่แล้วคุณ
แค่ผ่านแล้วกัน
ไม่ค่อยดีใช่ไหม
ก็แหง
ไม่ค่อยดีคืออย่าง
ทุกคนก็มีวันใหม่ทั้งนั้นน่ะ
มันไม่มีซีนอารมณ์อะไร
แต่มาราธอนมัน
ครับ
ด้วยแหละคือเขาก็เล่นแบบ
ไม่ใช่สำหรับทุกคนแล้วนะ
คล้ายๆตัวเติมมากกว่า
ฮะ
ไม่ใช่ตัวที่จะมา
ฉันไม่ได้มีรูจมูก8รูนะ
บิวอะไรมากแต่ว่าคุณสู่ขวัญนี่ถือว่าเล่นหนังได้ดีนะ
ครับผม เล่นดีใช่ไหม
เล่นดีมากเลยคือ
นี่คนเป็นแบบไปอยู่เกาหลีนานๆนี่เขาแบบเขาจะพูดไม่ชัดเลยพี่ต่อผมฟัง
อืม
อืม
เขาอยู่อเมริกาอะไรด้วย
อยู่อเมริกามาค่ะ
น่าจะมันพูดเหมือนคนเกาหลีพูดเลย
คือพี่เขาโดยปกติแล้วใช้ชีวิตเกือบครึ่งชีวิตอยู่ที่อเมริกา
คุณคงไม่อยากพบฉันที่มีเรื่องเสียใจใช่ไหม
อ่าฮะ
ตลอดเลย
อืม
แล้วก็ไปเกาหลีเลย
อ๋อนะครับ
เขากินเบียร์บ้างอ่ะ
สองแก้วสองแก้ว
สองแก้ว
แล้วก็ขับรถ
สองแก้วแล้วก็กินน้ำเยอะๆ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ยาสิ
แล้วกินน้ำเยอะๆอ่ะอภินันท์บอกคุณสุขวัญเล่นดีเอาเนื้อเรื่องล่ะภาพรวมของหนังล่ะ
ก็ต้องเป่าเลย อ่าฮะ
อ๋อ
ดีไหมอันนี้จีระมลิกุลทำนะ
อ๋อดีฮะผมว่าลูกเล่นดีอย่างน้อยการใช้วิธีการแบบบรรยายอ่ะ
ครับ
แล้วเติมมุกเติมอะไรลงไปเออผมว่ามีชั้นเชิงเหมือนเราอ่านในพวกแบบ นิทานนะฮะ
อ่าฮะ
เหมือนอ่านนิทานแล้วให้ความรู้สึกแบบเออ มันมีชีวิตชีวามันมีสีสันดี
ครับ เป็นจังหวะที่แปลกและแตกต่างกับไอความซ้ำซากของ GTH ที่เราพูดถึงบ่อยๆไหม
อืม ก็ไม่ถึงนะ
แล้วทำไมกินกัน
ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่
คะที่รัก
ใช่ไหม
ถึงขนาดนั้นนะฮะ
จะไม่ไป
อ่าฮะ
มันก็ยัง อยู่ในรูปรอยเดิมอะสำหรับผมอะคือ
ครับ ก็เซฟอยู่ดี
พูดกันอย่างถึงที่สุดแล้วสามเรื่องเนี้ย หลุดไปจากกรอบที่ GTS เคยทำไว้มันก็ไม่หลุดนะ
เจ๊โอเคนะ
ครับผม
ก็ยังเท่าเดิม
ถือเป็นเรื่องไม่ดีใช่ไหมพี่นันกับการไม่ยอมหลุดไปอยู่ตรงอื่นบ้าง
เจ๊กลัวใครมาทางนั้นหรอ
มันดีต่อบริษัทอยู่แล้ว
อ่าฮะ
<laughs> คือเราบอก
เอาไม่ถูกใจเรา
เจ๊หันไปมองครบ 15 วินาทีเลยนะ
เออแต่ว่าคือ เราดูหนัง GTS มาสมมติว่า7ปีนะ
ค่ะ
36เรื่อง
36เรื่อง
ครับผม
เราก็ยังได้ดูหนังแบบสไตล์เดิมๆอยู่
ครับ
ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เหนื่อยแค่ไหนพรุ่งนี้ก็วันใหม่
ผมจำได้เลย
ก็แหง
หลังจากผมดูเรื่องนี้มาแล้วผมไม่มีความรู้สึกประทับใจแบบ
ทุกคนก็มีวันใหม่ทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แต่มาราธอนมันไม่ใช่สำหรับทุกคนแล้วนะ
อิ่ม
อิ่มอยู่นานๆน่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือพอย้อนกลับไปมองแล้วเรามองหนังเรื่องนี้ในฐานะที่เคยดูเท่านั้นเอง
ฉันไม่ได้มีรูจมูก8 รูนะ
ครับผม
ไม่ใช่แบบ
อืม
มองด้วยความรู้สึกแบบมันจะอยู่ในใจเราอ่ะ
อือฮึ
เออ
อ่ะอภินันท์ให้คะแนนหน่อยดีกว่ามันต้องให้แยกไหมหรือให้รวมๆเนี่ยนะ
ให้รวมๆไปเลย
รวมๆ3เรื่องของ GTS จะรัก7 ปีดี7
หนังฉลอง
เจ็ดหนค่ะ
หนนี่นะครับอภินันท์160ให้เท่าไหร่
อ่าฮะ 160ให้สัก140แล้วกัน
โอ้ก็โอเค
ก็ยังโอเคนะ
ก็ยังโอเค
นะ
โอเคนะสอบผ่าน
สอบผ่านคือ ก็มาตรฐาน GTS นะแต่คืออย่าทำอย่างนี้อีกเลย
ครับ
<laughs> เบื่อแล้วอ่ะ
<laughs> คุณคิดดูไอ้ที่ไม่เบื่อเนี่ย
เออ
หลายๆเรื่องเนี่ยที่เป็นจังหวะอื่นๆเป็นความแปลกใหม่เนี่ย
เออ
กอดเป็นไง
ใช่
ได้ตังค์ไหม
ไม่ได้อะ
เละเทะเลย
แต่หนังมันห่วย
อะไรนะครับพี่
กอด
กอดหัวนะมหาลัยเหมืองแร่ก็ไม่ได้
ปล่อยก็
ค่ะ
ตังค์ อะไรไอ้พวกจังหวะอื่นๆเนี่ยไม่ได้ตังค์เลยนะ
เออมหาลัยเมืองเลย 15ค่ำเดือน11 อะไรเงี้ยอืม
ก็ไม่ได้ตังค์ถ้าไม่ใช่หนังผีนะ
อืม
ก็เลย
กระดึบอะไรเงี้ย
เหนื่อย เหนื่อยที่จะไปทำอย่างอื่นจะทำที่มันได้ตังค์ดีกว่าอ่ะ
นี่เรามีคัดเอาท์มาฝากด้วย
เออ
มีคนนี่เป็นภาพที่กำลังแพร่หลายอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ต่างจังหวัดครับมี
สำหรับหนังเรื่องนี้ <laughs> อินเทอร์เน็ตใช่
แต่เรื่องนี้ไม่น่าจะถึง100
การ
ล้านไหม
เปิดตัวไม่ค่อยดีครับพี่นันผมไปได้ข้อมูลมา
ใช่
2 วัน
วันแรกจะได้ไป
04 ล้าน
6.04
อ่า
ค่ะ
แล้วก็รวมสัก2วันจะอยู่เปิดตัว3วันแรกจะได้ประมาณ12 ล้าน
12 ล้าน
คือ
ประมาณกระดึบอะสิ
นึกถึงคำพี่ต่อเมื่อ
โอ้
ใช่ไหม
มันค่อยๆกระดึบจริงๆนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
เออ
ไม่มันประมาณกระดึบอะ
หนังกระดึบก็เปิดมาประมาณเนี่ย
อ่าใช่พี่ คือนึกถึงคำพี่ต่อตอนเปิดรายการคือ
ครับ
มันไม่เหมาะกับหนังที่จะเป็นเขาเรียกว่าช่วง grand อะหนัง grand เออจริงๆอ่ะเออ
อ่าฮะ มันต้องอลังการกว่านี้ใช่ไหม
ใช่หนังฉลองมันต้อง grand แบบ
ผมพูดตอนไหนวะเดี๋ยว <laughs>
เป็น grand โอลิมปิกไงเฮ้ย
โอลิมปิก
อ๋อตอนโอลิมปิก
โอลิมปิกใช่
แหมผมก็นึกว่าผมพูดถึงเรื่องหนังเลยตอนไหนเดี๋ยวก่อน
เออ คือ
โอลิมปิกนะ
เทียบเคียงเทียบ
โอ
เออ
เคียงเทียบเคียง
เค
มันไม่ยิ่งใหญ่อ่ะเออ
ครับ
จริงๆ7 ปีนะฉลองครบรอบ7 ปีนะ
ใช่
ค่ะ
ตูมตามกว่านี้นะ
มันควรจะแบบ
อืม
ผมว่าสงสัยทำไมรวมดาราขนาดนี้มันไม่ทำเหมือนบวก Love Actually อย่างนี้ไปเลย
<laughs> เออ
<laughs> ให้ตัวละครเยอะๆอะไรเงี้ยนะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็นี่คืออีกหนึ่งโปรเจกต์จาก
เออ ครับ
TGS นะครับ
อ่า
รอดูสรุปรายได้แล้วกัน
ก็ดูได้ดูได้ดูได้อืม
ค่ะ
ดูได้นะไม่เสียดายตังค์มาตรฐานเขาพอใช้ได้อยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับ โอเค นี่คือหนังที่เข้าในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้ามีอะไรดูบ้างไปดูกันครับ ในช่วง Coming Attraction ครับ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือหนังแอนิเมชันเรื่องใหม่นะคะจากค่ายกันตนาค่ะคือ เอ็กโค จิ๋วก้องโลกนั่นเองว่าด้วยเรื่องราวของสองพี่น้องกะเหรี่ยงค่ะที่มีชื่อว่าจ่อเปและหน่อวาค่ะเดินทางเข้ามาจากเมืองป่าเนี่ยเข้ามากรุงเทพเพื่อจะปกป้องทุกคนค่ะจากปีศาจแห่งความร้อน
อืม
นั่นเองแล้วก็พอเดินทางเข้ามาเนี่ยก็เจอเพื่อนเจอคนนั้นคนนี้เยอะแยะมากมายแล้วก็เกิดเรื่องราวขึ้นซึ่งเด็กสองคนนี้มีพลังพิเศษนะไม่เชิงเป็นพลังพิเศษเป็นความสามารถพิเศษดีกว่า
ครับ
นะฮะ
คือเด็กคนเล็กเนี่ยจะสามารถพูดคุยกับธรรมชาติได้
จ้ะ
ส่วนคนโตผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถเกี่ยวกับการต่อสู้ในแบบกะเหรี่ยง
อืม อืม
กลิ่นคอยาวสู้
อืม
ลำบากนะพี่
ก็ต้องใช้วิธีเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เสี่ยวคอ เสี่ยว
ทำไม
โจมตีจากข้างหลังอย่างเดียว <laughs> คือสู้ซึ่งหน้าไม่ได้
เออ
มัวแล้วฉกข้างหลังอ่ะโดยใช้ลิ้นกระแทกนะ
ต้องระวังคอนิดนึง
ผมว่า ใช้ลิ้นเลยเพราะอ้าวมันเขาอ้อมไปข้างหลังแล้วคุณจะใช้อะไรไปกัดแล้วก็หาว่า
ทำไมพี่ อ๋อ นั่น ไปกัดก็ไม่ได้
นั่นเป็นกระสือไม่ใช่กระเหลี่ยงอีกต้อง
ไม่ได้ไม่ได้นี่ก็เลี่ยงเอาลิ้นแทงเอาลิ้นแทงนะนะนะ
กระแทก
ค่ะหนังเรื่องนี้ก็จะเข้าวันที่2สิงหาค่ะ
อ่ะ
ครับ
ทำโดยคมพินเข็มกำเนิดนะครับการกล้วย1กับ2นะครับอีกหนึ่งเรื่องครับค่าน้ำนม
อืม
ไม่คุ้นเลยหนังเรื่องเนี้ย ไม่คุ้นโคตรไม่คุ้นเลยอ่ะ
ประมาณ10 บาท
<laughs> อ่ะแสดงโดยโบวี่อัธมานะครับชุดาภาจันทเขต